สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ ปัจจัยการขับเคลื่อนของตลาด forex นะคะอ่าคือคือมันมันกระทบหมดอะถ้าจะมีผลว่าเออขึ้นหรือลงสมมติว่าเทรดทองอย่างยายพรเทรดทองเนาะหรือคู่เงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าถ้าเศรษฐกิจของประเทศเป็นยังไงมายังไงก็ก็มีผลนะคะอย่างนี้ค่ะมีคลิปนี้ก็จะมาดูว่ามีปัจจัยอะไรบ้างที่มีผลกับตลาด forex นะคะ ตลาด forex จะมีผลกระทบหลายอย่างนะคือคือสามารถทำให้ขึ้นหรือลงอย่างคู่เงินหรือทองคำหรือหรืออะไรก็ได้ที่ที่เทรด forex นะคะว่ามีอะไรบ้างเนาะอ่านี่ยายพรเขียนไว้แล้วนี่มีหนึ่งสภาพเศรษฐกิจของแต่ละประเทศโดยเฉพาะประเทศทางยุโรปทางแบบประเทศมหาอำนาจนะคะจะจะมีผลกับตลาด forex เยอะเลยนะคะเศรษฐกิจของประเทศก็เช่นเช่นอย่างสมมุติว่าเราเราเทรดเทรดเทรดไปเนาะเขาจะมีอ่าอย่างอังกฤษอย่างญี่ปุ่นจีนหรือตลาดอเมริกาอย่างเงี้ยเขาจะมีการประประกาศตัวเลขแต่ละช่วงเวลาอ่าอย่างอย่างอย่างสมมุติว่าที่ที่ยายพรเทรดอยู่เนาะอ่ามันจะมีประมาณบ่ายบ่ายโมงกว่าๆเนี่ยประเทศอังกฤษเขาจะชอบประกาศตัวเลขมีอะไรบ้างตัวเลขนะคะก็มีเช่นประกาศการซื้อขายบ้านซื้อขายบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือยายพรว่าลบดีกว่ามั้งไม่สวยเลย <laughs> อยากจะเขียนแต่ไม่เคยเขียนได้เลยโอ้ยหนอเจะแม่นเนาะเอาไหมเอาไหมอ่าเช่นประกาศตัวเลขก็มีอ่าค่าเงินอังกฤษเนี่ยเพราะว่าอ่าค่าเงินปอนด์เนาะช่วงบ่ายๆนี่ช่วงบ่ายๆเขาจะมีการประกาศค่าเงินบอลค่าเงินปอนด์เพราะตลาดอังกฤษเปิดเนาะหรืออัตราอัตราการว่างงานของว่างงานว่างงานนี่ค่ะของแต่ละประเทศ ประมาณนี้ค่ะ อย่างสมมุติว่าเวลาเวลาไอ้ตลาดยุโรปเปิด ตลาดยุโรปเปิดประมาณบ่ายสองหรือบ่ายสองครึ่งอย่างเงี้ยเขาก็จะมีประกาศค่าเงินยูโรประกาศอัตราว่างงานของ แต่ละประเทศอย่างสวีเดนอย่าง อะไรล่ะ โอ้ยอย่าพอก็คิดไปโซนยูโรนั่นแหละเขาเขาก็จะประกาศกันประกาศว่าประเทศนี้อัตราว่างงานเท่านี้ค่าเงินเท่านี้อะไรประมาณนี้ก็จะมีผลกระทบต่อ ต่อ ที่เราเทรดอ่ะถ้าเทรดค่าเงินสมมติเทรดค่าเงินยูโรก็จะมีผล เราเทรดค่าเงินยูโรนะ E อี ยู เนาะยูโร ยู เอส อี นะ อ่า ยูโร ยู เอส ดี เออพูดปากลิ้นไม่ค่อยนี่เลย นั่นแหละนะคะก็จะมีผลต่อต่อค่าเงินและเทรดทองก็จะมีผลต่อทอง ประมาณนี้ค่ะอ่าถ้าเป็นตลาดกลางคืนตลาดอเมริกาอเมริกาก็จะ ประกาศอ่า สิบเก้าจุดสามศูนย์ เนาะอเมริกาจะประประกาศอัตราว่างงาน อ่า สิบเก้าจุดสามศูนย์ จะประกาศอ่า ดัชนี ดัชนีอะไรล่ะ นั่นแหละ ตัวอย่างง่ายๆอย่างเงี้ยก็ก็คือข่าวอ่ะเขาเรียกอีกทีว่าคือข่าวในตารางอ่ะนะคะก็จะมีผลกระทบเหมือนกันนะคะ เราก็ต้องคอยติดตามข่าวด้วยว่ามีอย่างอย่างอย่างยายพรเททองยายพรก็จะ มีผลต่อทองไหมมีผลลบหรือบวกต่อทองอะไรประมาณนี้ค่ะ ไปข้อสองนะคะข้อสองก็คือนโยบายของธนาคารกลาง ธนาคารกลางก็มีอะไรอย่างเช่นเอ่อ ของยุโรปของอเมริกาอะไรประมาณนี้จะมีจะมีผลกับ กับตลาด forex เหมือนกันนะอ่าเช่นธนาคาร อ่าเดี๋ยวยายพรพิมพ์ดีกว่าเนาะ อ่าเช่น ธนาคารเขา เพิ่มหรือลดอัตราดอกเบี้ยอะไรประมาณนี้ค่ะ เพิ่มหรือ ลด อัตราดอกเบี้ย อันนี้ก็จะมีผลต่อค่าเงินถ้าใครค่าเงินเหมือนกันนะคะแล้วหรือทอง ก็มีผลกับตลาด forex เหมือนกันนะคะค่าเทรดทองก็มีผลต่อทองถ้าเทรดคู่เงินก็มีผลต่อคู่เงินคู่เงินไหนที่เราเทรดเราก็ต้อง ก็ต้องคอยดูด้วยนะคะหรือว่าเราเทรดอย่างอื่นอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีผลกระทบเหมือนกันกับตลาด forex เนาะก็มีผล กระทบ นะคะ แล้วก็มีอย่างหนึ่ง มีอย่างหนึ่งก็คือ การประชุม การประชุมของธนาคาร ของเฟดอ่ะอ่าเรียกง่ายๆธนาคารกลางก็ที่เขาเรียกกันว่าเฟดเฟดนั่นแหละค่ะ คือธนาคารกลางนะคะ การประชุม คือถ้าวันไหนจะมีประชุมอ่ะต้องเราต้องคอยดูละ ว่าจะมีเออ กราฟจะขึ้นหรือลงเราต้องคอยดูละ อ่า ว่าว่าเขาจะประชุมตกลงกัน ไปทางไหน เช่นถ้าประชุมว่า จะกู้เงินมา เฟดจะกู้เงินมา กระตุ้นเศรษฐกิจไหมอย่างเงี้ยค่ะ เฟดก็คือธนาคารกลางนะคะสำหรับมือใหม่เนาะอันนี้สำหรับมือใหม่โดยเฉพาะนะคะ กระตุ้นเศรษฐกิจ อันนี้ก็มีผลเหมือนกันค่ะมีผลต่อ ตลาด forex เหมือนกันนะคะ อ่ะต่อไปข้อสาม งบการค้าระหว่างประเทศ งบการค้าระหว่างระหว่างประเทศนะคะ อ่า ก็มีผลเหมือนกันนะคะ อ่าข้อสี่ ข้อสี่ ความมั่นคงของชาติ ความมั่นคงของชาติ ส่วนมากจะกระทบ ตลาด forex ก็นู่นน่ะอย่างเช่นอ่ะ อเมริกาเลือก เช่น สมมติอ่าอเมริกาเลือกเลือกตั้งประธานาธิบดีอ่ะ เลือกตั้ง ประธานาธิบดีนะคะ ที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้วอ่ะกันยาปีที่แล้วเนาะเขาเลือกตั้งไอ้ อะไรนะปีนี้ปีหกสี่เนาะปีสองพันหนึ่ง ปีที่แล้วสองพันศูนย์เขาเลือกตั้งอ่ะ ประธานาธิบดีทำหมดอายุเนาะทำ <laughs> เขาเรียกว่าหมดวาระยายพรก็เรียกหมดนี้ก็เลือกตั้งนี่ค่ะ ทองก็วิ่งกระจุยเลยค่ะนั่นแหละแล้วก็ จะวิ่งแบบ กราฟจะวิ่งแบบ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวดีดขึ้นเดี๋ยวดีดลงไม่ค่อยจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีผลมากเลยค่ะมีผลมากเลยต้องแบบเทรดระวังสุดๆเลยน่าอย่างนั้นอย่างนี้แหละเขาเรียกว่ามันก็เกี่ยวกับความมั่นคงของชาติเหมือนกันนะคะ ต่อไปข้อห้าค่ะข้อห้า ข้อห้าเนาะ ข้อห้า ค่ะ ข้อห้าก็คือปัจจัยปัจจัยที่ไม่สามารถคาดการณ์ได้ ปัจจัย ที่ไม่สามารถคาดการณ์ได้ คือเราไม่สามารถรู้ล่วงหน้าค่ะเขาเรียกอะไรอะ เหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นมา อ่าที่ผ่านมาก็ อย่างโควิดอย่างเงี้ยอ่าเช่นโควิดอ่า เอาง่ายๆเลยเนาะโควิด เนี่ยใครจะรู้ล่ะคะว่าว่าอยู่ดีๆจะมี จะมีเอ่อ เขาเรียกว่ามีโรคระบาดโรคระบาดเอ่อ ไวรัสมา ระบาดทั่วโลกอย่างเงี้ยใครจะไปรู้อันเนี้ยคาดไม่สามารถคาดการณ์ได้เนาะหรือ หรือภัยพิบัติทั่วๆไปอะค่ะอย่างเช่น อย่างเช่นอะไรเนี่ยภัยภัยพิบัติที่ข่าวเกี่ยวกับ ยายยายพรใช้คำพูดไม่ถูก ข่าวเกี่ยวกับภัยพิบัติทั่วๆไปก็แล้วกัน เกี่ยวกับ ภัยพิบัติทั่วๆไปเนาะ ที่เราไม่สามารถ สามารถไอ้นี่ได้ รู้ล่วงหน้าพูดง่ายๆรู้ล่วงหน้า เขาเรียกอีกอย่างหนึ่งก็ข่าวนอกตารางนั่นเอง ถ้ามีข่าวพวกนี้มาเนี่ย เอาไม่อยู่นะคะ กราฟวิ่งวิ่งอยู่ดีๆวิ่งตลบกลับทันทีก็มีนะคะ ถ้าข่าวนอกตารางมานะ อ่าเขาถึงว่าถึงว่าเวลาเทรดให้วางแผนการเงินด้วยวางแผน อ่าพูดถึงย้อนไปคลิปก่อนๆนะการบริหารเงินทุนในพอร์ตอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราไม่สามารถรู้ล่วงหน้าว่าจะมีข่าวนอกตารางมานี่แหละมันก็เป็นปัจจัยที่ว่า ขับเคลื่อนกับตลาด forex เหมือนกันนะคะ อ่า ต่อไปข้อที่หกค่ะ ข้อที่หกเจ้ามือรายใหญ่อันเนี้ย ใครบ้างอะ เจ้ามือรายใหญ่ เจ้ามือรายใหญ่ ที่มีเงินมหาศาลที่มีเงินมหาศาล คือเขาที่เขาเรียกกันว่าเจ้าเจ้าเจ้าลากไปลากมานั่นแหละคือแบบว่า เจ้ามือรายใหญ่เงินเขาเยอะเป็นแบบ เราก็ไม่สามารถรู้ได้หรอกเขามีแบบ เป็นล้านล้านล้านบาทอะไรอย่างเงี้ยที่มาลงทุนน่ะเนาะทั่วโลกเนาะที่มาลงทุนตลาด forex อ่ะเขาจะมีเจ้าใหญ่อยู่ นั่นแหละเขาก็สามารถขับเคลื่อนตลาดได้ เจ้าปั่นนะเขาเรียกถ้าเป็นหุ้นก็ปั่นหุ้นกันอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะ ตลาด ที่สามารถขับเคลื่อนตลาดได้เนาะ เจ้าใหญ่ๆไอ้ปั่นหรือว่าเจ้าลากไปลากมาอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยค่ะคือคือปัจจัยที่ทำให้ ตลาด forex อ่า กระเทือนได้เขาถึงว่าแบบมีการซื้อขายขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้แหละคือปัจจัยของของเขาอะนะคะอ่าเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปค่ะ